สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ ทุเรียนนะครับในช่วงที่เราทำใบหนึ่งแล้วนะครับ ใบหนึ่งก็คือเข้าห่วงสู่ใบตันนะครับ ถ้าทุเรียนใบตันนะครับ เราก็เริ่มนะครับทำสะสางแขนงได้เลยนะครับ เพื่อทำให้โปร่งให้โล่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาทำโคนข้างล่างให้เตียนนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อที่เราจะให้สารอาหารชุดใหม่ ใส่ปุ๋ยชุดใหม่ลงไป แล้วก็ข้างบนแล้วก็บำรุงนะครับ หลังจากสะสางแล้วเราก็จะให้สารอาหารทางใบอีกเช่นเคย เรียกว่าการทำใบ2นั่นเองนะครับผมซึ่งใบแรกผมก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาดูแลเขานะครับ ทุกห่วงนะครับ ได้ประมาณไหนก็ประมาณนั้นนะครับ ไม่ถึงกับขี้เหร่จนเกินไปนะครับ ในเมื่อใบตันแล้วก็จะทำแขนงครับสะสางกันครับทำแขนง นี่นะครับที่เขาเรียกว่าแขนงนะครับท่านผู้ชม หรือเป็นกิ่งย่อยนั่นเองนะครับ กิ่งย่อยที่แตกออกมาจากตานะครับ ตาใบกับตาดอกอยู่ที่เดียวกันนะครับ เพียงแค่ว่า จังหวะที่เราทำนั้น เราจะให้เขาออกมาเป็นตาดอกหรือจะเป็นตาใบ นะครับ ก็อยู่ที่จังหวะห่วงที่เขาทำกันนะครับ ตอนนี้เราไม่เอาเขาไว้ละเราต้องสะสางออกนะครับท่านผู้ชม เราจะเหลือแค่เขาเรียกว่าใบหลักนะครับ พวกนี้ใบหลักนะครับนี่ พวกนี้ใบหลักใบหลักนี้คือเราจะให้สารอาหารทางใบหลักบำรุงทางใบหลักไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาจะแตกแขนงมาใหม่นะครับ แตกแขนงมาใหม่เราก็ต้องเก็บไว้แล้วก็บำรุงเวลาฉีดสารอาหารหรือฮอร์โมนหรืออะไรต่างๆเราก็ต้องฉีดพรมให้ทางแขนงด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อพวกส่วนเนี้ย ก็มีหน้าที่นะครับ ใบเขาก็มีใบเหมือนกันมีหน้าที่ที่จะ ทำการนะครับ เก็บสารอาหาร เก็บกักสารอาหารไว้ภายในต้นของเราได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นแขนงนะครับ เซตนี้ ใบหนึ่งนะครับ เป็นใบที่เริ่มตันแล้วก็สามารถสะสางได้เลย เข้าสู่โหมดใบที่2นะครับท่านผู้ชม การทำทุเรียน ก็ก่อนที่จะเปิดตาดอกนะครับ ก็ขั้นตอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ บางที่ก็อาจจะทำ1 2 3ใบก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ บางส่วนเขาอาจจะทำได้แค่2ใบนะครับ โดยส่วนตัวผมทำแค่2ใบพอเนื่องจากเวลานะครับ ไม่ค่อยเพียงพอนะครับ เพราะว่าต้องวิ่งทำงานประจำไปด้วย คือเวลาตึงมากนะครับฉะนั้นก็ต้องทำ เท่าที่ทำได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในห่วงการทำงานปกติอยู่ด้วยนะครับเตรียมใบ2นะครับของทุเรียนนะครับ ผมเป็นทุเรียนสาวที่จะเก็บสารอาหารเพื่อรองรับการแฝงลูกในปีแรกนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะผลว่าจะออกมายังไง ก็ไม่มีใครรู้นะครับ เราก็คาดเดาลำบากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างองค์ประกอบของการทำทุเรียนนั้นไม่ได้แปลว่าเราทำครบกระบวนการแล้วผลผลิตจะได้ตามนั้น เราต้องบวกกับดินฟ้าอากาศภูมิอากาศหรือสภาวะแวดล้อมของประเทศเราด้วยนะครับ ของพื้นที่ของเราด้วยนะครับ เราก็ต้องได้ไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมขอทำงานต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ